สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วในคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นวรดาผ้าครามก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกคนนะคะ ที่ให้ความอุปการะได้สนับสนุนวรดาผ้าครามเรื่อยมานะคะ วันนี้วรดาจะมารีวิวเสื้อแปรรูปนะคะเขาเรียกว่าสำเร็จรูปนะคะ ที่มีอยู่ในร้านของวรดานะคะ สวยสวยๆบางทีวรดาก็ไม่ได้เอาไปรีวิวนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนน่ะวรดารีวิวที่บ้านนะคะ เพราะสถานที่ยังไม่พร้อมแต่ตอนนี้วรดาปรับปรุงร้านใหม่แล้ว สถานที่พร้อมนะคะวรดาก็เลยจะมารีวิวสวยๆเทราคาถูกๆให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ พ่อแม่พี่น้องได้จับ ซื้อจับใช้จับจ่ายง่ายๆนะคะ โดยเทราคาสุดๆเลยนะคะ สุดๆเลยนะคะ วันนี้วรดาจะนำเสนอเลยนะคะ เสื้อผ้า เสื้อแปรรูปนะคะ เสื้อแปรรูปตัวนี้นะคะ อ่าเสื้อแปรรูปตัวนี้เป็นเสื้ออ่า สีตะกอนะคะ เรียกว่าเป็นเสื้อสีตะกอนะคะ สีตะกอ สีตะกอเป็นผ้า ผ้าชุดอย่างดีเอามาตัดนะคะ เป็นลายเอสนะคะ ลายสุวรรณวลีนะคะ ท่านทำขึ้นมาให้ชาวบ้านเรา อ่ามีงานสวยสวยๆตัวนี้ อกสามสิบแปดนะคะ ดูด้านหลังซิปหลังนะคะ จากราคา พันแปดร้อยบาท เสื้อตกแต่งนี่เราไม่ขายนะคะ ช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษเศรษฐกิจไม่ดี หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาท ค่าส่งห้าสิบบาท จะไม่ติด number นะคะ จะให้แคปหน้าจอตัวเสื้อเลยนะคะ นี่นะคะ อกสามสิบสองนะคะ อกสามสิบสองนะคะ ตัวนี้แคปหน้าจอออกมาเลยนะคะ แคปหน้าจอมาเลยจ้า วรดา เออฟองฟองขอ number ให้ยากกันเลยก็ได้ นี่นะคะ แคปหน้าจอได้นะคะ
อะไรนะคะย่า
number number เร็วๆได้ไหม นี่ตัวที่สองนะคะ ตัวที่สองนะคะ อกสี่สิบนะคะ อกสี่สิบนะคะ ถ้าจะไม่ติด number ก็กลัวแม่แม่ แม่แม่จะแคปหน้าจอไม่ทันนะคะ อันนี้ number สองค่ะ สวยค่ะ เป็นผ้าเข็นมือแท้เลยนะคะแม่ อันนี้มัดขยับออกขยับเข้าได้ อกสี่สิบนะคะ ตัวนี้จะใหญ่กว่าวรดาวรดาจะใส่อกสามสิบแปดนะคะ นี่ค่ะสวยงามนะคะ หนึ่งพันสองร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะ ค่าส่งครั้งละห้าสิบบาทนะจ๊ะแม่ สวยงามนะคะแม่ แคปหน้าจอได้ค่ะ Number สองผ่านไปนะคะ อันนี้ number สามนะคะ number สามนี้อกสามสิบแปดเท่ากับวรดาใส่นะคะ สวยค่ะเสื้อเจาะฉลุปกติขายพันแปดร้อยบาทนะคะเสื้อรุ่นนี้ช่วงนี้ช่วงโควิดช่วงเศรษฐกิจไม่ดีขายเอาเงินมากินมาใช้ในครอบครัวนะคะหมุนเวียน หนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะถ้าคนเท่าวรดาใส่ได้นะคะเสื้อตัวนี้ number สามนะจ๊ะ number สามสนใจแคปได้เลยนะคะแคปหน้าจอได้เสื้อผ้าสวยงามทุกตัวไม่มีการตกค้างในร้านไม่มีการหมักหมมนะคะ number สามผ่านไปจ้า วันนี้วรดาจะ เอาเสื้อมาเทราคานะคะ ตัวนี้อกสี่สิบนะคะ อกสี่สิบสวยงามนะคะ เจาะฉลุเจาะฉลุ แขน นี้ นี้สีเข้มสวยค่ะเนื้อดีแน่นค่ะซับกาวซับในอย่างดีเลยนะคะ ติด number ให้แม่ๆก่อนนะคะบางทีแม่ๆก็จะ แคปหน้าจอไม่ถูกคุณแม่บอกเลยนะคะว่าอยากได้ number ไหนอันนี้ number สี่นะคะแม่ number สี่นะคะ number สี่แคปหน้าจอ หนึ่งพันสองร้อย บาท นะคะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะแม่แม่หรือทุกๆคนที่เป็น เอฟ ซี ขอเรียนให้ทราบนะคะว่า เสื้อทุกตัวที่ท่านแคปไปหรือซื้อไป จะพูดแบบตรงเลยนะคะวรดาจะไม่เปลี่ยนคืนนะคะ เพราะว่า เราต้องรู้ตัวเราดีว่าใส่เสื้อผ้าอะไรถ้าเอาไปแล้วส่งกลับมาก็ขาดเสียโอกาสของคนอื่นที่จะซื้อนะคะวรดาก็ขาดโอกาสที่จะหมุนเวียนให้คนอื่นก็เลยกลายเป็นของอันนี้นะคะอกตัวนี้อกสี่สิบสองต้องคนใหญ่กว่าวรดาใส่นะคะเจาะฉลุเหมือนกันนะคะเห็นไหมคะเจาะฉลุแขนนี่สวยงามมากนะคะ เจาะฉลุแขนนี่สวยค่ะ สวยจริงๆนะคะ หาซื้อที่ไหนไม่ได้นะคะเสื้อราคานี้ เสียดายราคาเสียดายคุณค่าของคนไทยนะคะทำสินค้าสวยๆงามๆก็ได้ราคาเท่านี้นะคะ number ห้านะจ๊ะอกสี่สิบสองนะคะ อกสี่สิบสอง number ห้าจ้า แคปหน้าจอได้นะคะสินค้าเรามีพร้อมนะคะ พร้อมออกมาสินค้าเรามีเยอะนะคะ สินค้าเรามีเยอะค่ะ นี่นะคะ นี่ก็เข้ามาอีกทีหนึ่งนะคะ number หกนะคะ สินค้าเรามีมากมายนะคะ number อุ้ยอันนี้นะ โอ้ number หกนะคะขอโทษใส่ผิด number หกค่ะตัวนี้เป็น number หกนะคะ Number หกค่ะ งานตกแต่งนะคะ งานตกแต่งสวยงามนะคะ ดูดีๆใกล้ๆนะคะ งานตกแต่งสวยงามค่ะ สีสวยสีสดนะคะ ตกแต่งนะคะ Number หกนะคะ นี่แขนออกแขนกระดิ่งนิดนึงนะคะ สวยน่ารักค่ะ แขนกระดิ่งนิดนึงนะคะ งามค่ะ รับประกันเลยนะคะ สินค้า สินค้างามค่ะ สินค้า รับรองสินค้าไม่ตกค้างนะคะ โอเค อันนี้เป็นสีล้วนนะคะ สีล้วนตัดด้วยผ้าสีตะกอตัวนี้อกสี่สิบนะคะ แขนฟักทองยาวเจาะฉลุเหมือนกันนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทเหมือนกันนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ แคปหน้าจอได้ค่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ แคปหน้าจอได้นะคะ ใส่ number ให้แม่ๆก่อนนะคะ number เจ็ดนะคะ seven eleven seven eleven นะจ๊ะ number เจ็ด หนึ่งพันสองร้อย บาท ค่าส่งครั้งละห้าสิบบาทนะจ๊ะ ครั้งละห้าสิบบาทนะคะ ลายนี้เป็นลาย S นะคะ ลายพระราชทานนะคะ <coughs> เฉพาะผ้าผืนเดียวนี่ก็แปดร้อยแล้วนะคะ เรามาขายเทสุดๆ ตัวนี้อกสี่สิบยาวยี่สิบสองนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทหาซื้อที่ไหนไม่ได้นะคะ สวยงามแขนกระดิ่งนะคะ ลายพระราชทานลาย number แปดนะคะ number แปดลายพระราชทานนะคะ number แปดนะคะ ขายเทสุดๆนะคะ ในราคานี้สินค้าเท่านี้ราคานี้หาแทบจะไม่ได้แล้วนะคะ ทุนก็ไม่ได้กำไรก็ไม่ได้ นะคะ แต่ก็ขายขายเพื่อผลักดัน กลุ่มโอท็อปได้อยู่ได้และตัวเองอยู่ได้ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ในสังคมปัจจุบัน ทุกคน อยู่ด้วยความเดือดร้อนทั้งโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างนะคะ ต้องอุดหนุนและช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ มีน้อยก็แบ่งกันน้อย มีมากก็แบ่งกันมากนะคะ ในคลิปนี้วรดาก็ขอขอบทุกขอบพระคุณทุกทุกคนนะคะ ที่ให้ความอุดหนุนหรือโทรมาซื้อของกับวรดาเรื่อยๆนะคะ แม่ๆอยู่ทางไกลอยู่ทางสงขลาอยู่ทางปัตตานีทางกรุงเทพหลายที่หลายทางที่วรดา เอ่ยนามไม่ถึงก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกทุกคนนะคะ วันไหนช่วงไหนที่วรดามี กระเป๋าเย็บเสร็จวรดาก็จะแถมให้นะคะ แต่บางครั้งก็เย็บไม่ทันนะคะ บางทีวรดาก็แถมแมสให้ไป แต่ถ้ามันหมดแล้วก็ขออภัยนะคะ วรดาก็มีโอกาสก็แถมให้เรื่อยๆนะคะ ขอบพระคุณทุกทุกคน ขอบพระคุณค่ะ ในคลิปนี้ขอ bye bye เจอกันคลิปหน้านะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ในคลิปนี้ก็ bye bye กันไปก่อน รักษาสุขภาพนะคะ Take care myself ดูแลตัวเองทุกคนนะคะ